สวัสดีครับผมนิติกฤตกิติศรีวรนันท์นะครับผู้เชี่ยวชาญศาสตร์แห่งพลังตัวเลข วันนี้เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเคารพรักสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพราะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งหลายๆคนคงจะเหมือนกับผมที่ตื่นเต้นตื้นตันใจระลึกถึงวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่านนะครับทีนี้เทปนี้หรือการมาเล่าเรื่องในครั้งนี้ผมจะไม่ได้อิงประวัติศาสตร์มากนักแต่เป็นความรู้สึกที่เราชื่นชมในฐานะคนที่รักเคารพพระเจ้าตากสินฉะนั้นก็จะขอเล่าในมุมมองที่ทำให้หลายๆคนอาจจะมาแชร์คอมเมนต์ว่ารู้สึกเคารพรักท่านอย่างไรผมเองก็ขอใช้โอกาสนี้เล่าแล้วกันว่าตัวเองเนี่ยเริ่มต้นเกิดมาในครอบครัวชนชั้นกลางนะครับที่กรุงเทพคุณพ่อเนี่ยเป็นคนอยู่บริเวณฝั่งธนบุรีฉะนั้นมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมเกิดมาเนี่ยก็จะเห็นรูปปั้นรูปเคารพสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยในปริมาณที่คิดว่าเยอะกว่าปกติแล้วกันในที่อยู่อาศัยและการเล่าเรื่องถึงพระเจ้าตากสินจากคุณพ่อที่ท่านเคารพมากเนี่ยก็จะได้ยินอยู่มาโดยตลอดนะครับแต่ความที่รู้สึกว่าพระองค์มีจริงในแง่ประวัติศาสตร์มีจริงอยู่แล้วแต่คำว่ามีจริงในที่นี้คือสัมผัสด้วยประสบการณ์ทางจิตวิญญาณผมเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่หลายๆคนต้องมีเช่นเมื่อเราไปศาลพระองค์ท่านรู้สึกขนลุกรู้สึกพิเศษรู้สึกมากกว่าปกติมากกว่าการคิดมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยพอมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับทีมงานบอกงั้นก็เล่าในเรื่องว่าเรารักพระเจ้าตากเพราะเหตุอะไรสำหรับผมคือวันหนึ่งเมื่อสักถอยไปสักราวๆยี่สิบปีนะฮะตอนนั้นเรียนจบมหาลัยแล้วไปที่ร้านหนังสือนะครับมีหนังสือเล่มสีแดงวางอยู่หน้าปกก็เป็นรูปพระเจ้าตากสินทรงม้าแต่จะมีชื่อหนังสือเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเพี้ยนคือ ผู้อยู่เหนือเงื่อนไขนะครับหรือมีคำว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินผู้อยู่เหนือเงื่อนไขผมเองเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่เห็นปกหนังสือเออถ้าเป็นพระเจ้าตากสินขอเปิดดูหน่อยนะครับหยิบขึ้นมาดูปกอ่ะสิ่งที่เราคุ้นเคยนะรูปพระเจ้าตากสินแต่พอพลิกด้านหลังปั๊บอันนี้คือเรื่องมหัศจรรย์สำหรับผมนะฮะหนังสือเล่มนี้จะมีจะเป็นทำนองว่าเป็นการเอาเรื่องจริงมาแต่งผสมเป็นเชิงนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ถ้าจำไม่ผิดประมาณนี้แต่จะมีชื่อบุคคลที่เป็นการเล่าเรื่องย่อว่ามีนายทหารสี่คนในเรื่องนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ที่อยู่ในเรื่องราวของการช่วยเหลือพระเจ้าตากสินในการงานในในปัญหาต่างๆในวิกฤตในทางประวัติศาสตร์เนี่ยแต่ผมรู้สึกแปลกมากคือพอเราอ่านชื่อนะครับเช่นถ้าถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็คือสีเหล็กสิงขาบสิงขามปางทรายเขาแต่งชื่อเนี่ยเป็นสี่ทหารสี่คนนี้พอเราอ่านชื่อนี้ผ่านสายตาปั๊บเกิดความสั่นสะเทือนจากในในหัวใจเลยนะครับมันเหมือนมันไม่ใช่ขนลุกจากข้างนอกมันคือมันสะเทือนมาจากข้างในเหมือนขนลุกตั้งแต่หัวใจออกมาอยู่ราวๆประมาณนาทีหนึ่งก็ทำให้ต้องนิ่งอยู่ในท่านั้นคือรู้สึกว่าขยับตัวยากก็ดูอาการอากัปกิริยาแล้วค่อยๆวางหนังสือลงแล้วสุดท้ายก็ต้องซื้อด้วยความที่ผมไม่ชอบอ่านหนังสือมากนะครับก็อ่านไม่ได้จบแต่เกือบจบเล่มแล้วก็จำได้ว่าทำไมมันมีคำถามว่าการอ่านชื่อสี่คนนี้ถึงสะเทือนจิตวิญญาณเรามากขนาดนี้มีความมั่นใจว่าเรื่องราวที่เล่าต้องมีอะไรที่จริงอยู่แต่เราจะฟันธงว่าจริงไม่จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นถูกไหมฮะทีนี้ประทับใจ นะครับความรู้สึกคนหนึ่งคนคนหนึ่งในในแผ่นดินนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าการทำเพื่อส่วนรวมการทำบุญกุศลการอุทิศบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับบรรพชนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าทำเพราะว่าเราเข้าใจในเรื่องของกฎแห่งกรรมเรื่องภพชาติแล้วพอเรารู้เรื่องราวประวัติศาสตร์เราคิดว่าโอเคคนที่จากไปแล้วเราตอบแทนบุญคุณด้วยการทำความดีอุทิศให้โดยส่วนตัวผมเคยจัดงานทำบุญให้คำว่านักรบเป็นบวงสรวงใหญ่เนี่ยประมาณอย่างน้อยๆก็ได้สามครั้งนะครับทำจากใจจริงๆโดยที่ไม่รู้เหตุหรอกว่าทำไมเราถึงอยากทำนะครับผ่านการเวลามาบางงานผมก็จะเอาสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยเป็นประธานในพิธีเวลาก็ล่วงเลยมาจนมาเจอทีมงาน AYOTHAYA MEDIA เห็นการทำงานประวัติศาสตร์แล้วอ่านลงไปลึกๆดูหลายๆหลายๆชิ้นที่เป็นคลิปมั่นใจว่าเออเขาทำเพื่อสังคมเนาะต้องการให้เยาวชนให้คนได้รับรู้ประวัติศาสตร์ในแง่ที่ดีถ้าถอดรหัสได้ลึกแสดงว่ามีความปรารถนาดีรักชาติรักแผ่นดินนะครับจึงมารวมตัวกันทำงานแบบนี้ความรู้สึกอยากสนับสนุนอยากเป็นส่วนหนึ่งก็เป็น เอฟ ซี อยู่ไกลๆนะครับมาโดยตลอดจนวันหนึ่งพี่เอกเนี่ยเป็นทีมงานที่ผมจะติดต่อบ่อยที่สุดอันนี้คือจุดที่ทำให้มั่นใจว่าท่านดวงพระวิญญาณท่านมีจริงนะคือพี่เอกบอกว่าอาจารย์มาไหมเดี๋ยวมีพิธีบวงสรวงสมเด็จพระเจ้าตากสินที่วัดม่วงบางปะหันผมได้ยินผมก็โต้ตอบกลับไปในโทรศัพท์ว่าผม ผมผมน่าจะไม่ว่างนะครับเพราะมันเป็นวันที่ผมต้องนัดพบเจอลูกค้านะครับรับปรึกษาเรื่องเปลี่ยนเบอร์มือถือพอถึงวันเวลาที่เราจะทำงานไปวันตรงกับวันเสาร์ตอนกลางคืนวันศุกร์ผู้ช่วยผมบอกว่าอาจารย์พรุ่งนี้ไม่มีใครนัดเลยนะครับไม่มีคิวเลยฉะนั้นว่างผมก็เลยนึกตอนที่เราตอบปฏิเสธพี่เอกไปเนี่ยบอกว่าคือผมไม่สะดวกผมว่าไม่ว่างนะครับผมทำงานแต่ในใจผมคิดอยู่ในใจว่าเออถ้าว่างเราก็ไปคำตอบมันผุดมาทันทีว่าเอานี่เราว่างนี่แสดงว่าเราต้องไปก็ยังคิดในใจเอ๊ะทำไมเราว่างพอดีโอกาสที่วันเสาร์มันจะว่างเนี่ยมันเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้อะว่างก็ว่างไปวัดม่วงบางปะหันก็ไปนะครับทีนี้เลือกที่จะไปตั้งแต่คืนวันศุกร์เปลี่ยนวิธีแทนที่จะไปเช้าเนาะไปนอนที่อยุธยาตอนนั้นก็อยู่ในช่วงโควิดนะครับแต่ไม่ได้รุนแรงพอเดินทางไปอยุธยามันมีสถานที่โรงแรมที่เราเคยพักเราก็เลี้ยวไปเขาบอกเต็มพอบอกเต็มอ่ะผมเลี้ยวไปมุมอื่นปรากฏว่าอีกโรงแรมหนึ่งที่เราคิดว่าอยู่ในด้านนี้นะครับกลายเป็นว่าโรงแรมเจ๊งผมก็มึนเพราะมันคือห้าทุ่มเอาแล้วเอาไงดีก็เหลือบไปเห็นแสงไฟไม่สว่างมากนะก็คือมียามมีพื้นที่เป็นอพาร์ตเมนต์สักอันหนึ่งใกล้ๆก็เลี้ยวรถไปแล้วถามว่าพักได้ไหมครับบอกว่าได้ก็คือจ่ายสตังค์นะครับได้ห้องเป็นเลขมงคลด้วยนะเลขหนึ่งห้าจำได้นะครับทีนี้เราไปถึงดึกเรารู้ว่ารั้วกำแพงของสถานที่เราไปพักเนี่ยคือวัดวัดหนึ่งผมก็ไม่แม่นเรื่องชื่อแต่จำได้ว่าเออตรงนี้เราเคยผ่านเคยอยากจะเข้าวัดนี้แต่เราก็แค่ผ่านถึงเวลาตอนเช้าก็เดินออกกำลังกายเพื่อสำรวจบริเวณใกล้ๆก็คือวัดนี้คือวัดพิชัยสงครามเดินเข้าไปด้วยความไม่รู้ก็จะเห็นรูปปั้นพระเจ้าตากเนี่ยอยู่หลายๆจุดก็คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะอยุธยาเนี่ยเขานับถือพระเจ้าตากมากหรือเปล่าทำไมรูปปั้นเยอะจังเพราะผมไม่รู้จักเรื่องราววัดนี้เดินเลยไปผมจะต้องทำการสวดมนต์อยู่แล้วนะครับบทสอนเจ้ากรรมนายเวรจึงมุ่งตรงผ่านจุดต่างๆเข้าไปที่ปัวที่พระประธานในโบสถ์ก็จะเห็นเป็น น่าจะเป็นแผ่นหินศิลาไม่ได้ใหญ่มากนะก็สลักข้อมูลของประวัติศาสตร์ว่าพระประธานแห่งนี้คือสถานที่ที่พระเจ้าตากสินทำบวงสรวงนะครับก่อนที่จะเหมือนทำสัตย์ปฏิญาณอธิษฐานจิตบวงสรวงเพื่อที่จะพานำพาทหารออกจากอยุธยาแล้วกลับมากอบกู้บ้านเมืองผมก็อ่านเนื้อเรื่องประมาณนี้ก็สวดมนต์หลังจากนั้นก็เป็นเวลาที่เราเดินทางเพื่อจะไปร่วมงานพิธีบวงสรวงให้สมเด็จพระเจ้าตากสินที่วัดม่วงบางปะหันพอเดินทางไปนะครับผมเปลี่ยนจากปกติผมเป็นเจ้าพิธีจัดงานฝ่ายฆราวาสครั้งนี้ผมเป็นเพียงแขกผมก็ขับเดินไปตรงไหนก็ได้นะครับหามุมสงบนั่งสวดมนต์ทำเหมือนเดิมเพราะว่าผมจะมีความคิดว่าสวดมนต์ให้อุทิศให้พระเจ้าตากสินสวดมนต์อุทิศให้นักรบทั้งหลายสวดมนต์อุทิศให้ พระเสื้อวัดพระทรงวัดดวงจิตวิญญาณทั้งหลายขณะที่เราสวดมนต์หลายจบเนี่ยผมไม่ได้รู้ลำดับพิธีการเนาะรู้ว่าพอบวงสรวงกันไปแต่มันมีจังหวะที่มีทีมงานที่เป็นการแสดงแสงสีเสียงที่เล่นเรื่องราวการแสดงการสู้รบนะครับจำลองสถานการณ์ได้ยินเสียงของการแสดงเนี่ยเป็นเสียงตัวแทนสมเด็จพระเจ้าตากสินพูดว่าแวบเข้ามาใน
กูขอสาบานต่อหน้าพระประธานวัดพิชัยแห่งนี้ว่า
ข้างหูเนี่ยชัดมากเลยหยุดสวดมนต์ไปแวบหนึ่ง ข้าพระเจ้าตาก
สักวัน
ขอสาบานต่อพระประธาน
กูจะกลับมาทวงแผ่นดิน
วัด
AYOTHAYA คืนให้จงได้
นั่นคือย้อนกลับไปว่าเมื่อเช้าเราได้ไปสถานที่ประวัติศาสตร์คือที่วัดพิชัยสงครามเดิมคือวัดพิชัยไปตรงจุดที่เป็นประวัติศาสตร์ที่พระองค์ท่านนะครับ สาบานต่อพระประธานผมก็เลยคิดว่าดวงพระดวงพระวิญญาณมีจริงเพราะอะไรหนึ่งผมไม่มีงานทำเพื่อจะต้องมางานนี้ผมก็คิดแล้วมันแปลกสองที่แรกเต็มที่สองเจ๊งที่สามติดข้างวัดได้พักนะครับถัดมาก็มาเห็นข้อมูลในพระประธานแล้วมาได้ยินเสียงจังๆข้างหูว่านี่คือเรื่องราวช็อตหนึ่งในประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระเจ้าตากโดยส่วนตัวประสบการณ์อันนี้มั่นใจว่าดวงพระวิญญาณของท่านพระองค์ท่านแรงจริงมีจริงนับถือจากใจเลยรู้สึกเลยว่าเออเราต้องมาท่านให้มาคือต้องมานะครับนี่ประสบการณ์ส่วนหนึ่งซึ่งยังมีบางเรื่องราวอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะครับแต่ทำให้มั่นใจว่าคำว่าเคารพรักพระเจ้าตากเนี่ยมันมีผูกพันมาตั้งแต่เกิดแต่ที่เจอตรงๆเต็มๆคือเรื่องราวเหล่านี้แล้วความที่เรารักชาติรักแผ่นดินอยากทำเพื่อส่วนรวมก็เลยได้มาร่วมกับหมู่คณะนี้นะครับวันนี้เลยอยากให้เป็นแรงบันดาลใจหนึ่งกับคนทั้งหลายที่รักผูกพันเคารพสมเด็จพระเจ้าตากสินและก็มีอันนึงที่มันเกิดขึ้นไม่นานมานี้ผมได้ร่วมงานกับทีมงาน AYOTHAYA MEDIA ทำรายการชื่อว่าลึกลับนัมเบอร์ผ่านไป อี พี หนึ่งก็สนุก อี พี สอง ก็ดีแต่ อี พี สาม เนี่ยฉงนสุดๆเพราะว่าอาจจะมีภาพให้ดูเนาะผมจะมีการหยิบไพ่ขึ้นมานะครับไพ่ตัวเลขเพื่อจะเลือกว่า select ว่าเดี๋ยวเออจะนำพาไปที่ไหนนะสถานที่ไหนใช้ไพ่นำพาปรากฏว่าเราก็ใช้ไพ่จนไปถึงสถานที่หนึ่งใน อี พี สาม ก็คือวัดโพพระเจ้าตากสถานที่บริเวณนั้นเรียกว่าอาณาเขตเดิมแต่โบราณเรียกว่าค่ายโพสามต้นความเข้าใจของเราแต่เดิมคือเป็นแค่ค่ายสถานที่รบแค่นั้นจบประวัติศาสตร์ผมจำแค่นี้ไม่รู้ว่าช็อตสำคัญยิ่งใหญ่ประวัติศาสตร์มันเป็นภาคต่อจากวัดพิชัยที่ ประวัติศาสตร์เขาว่าว่านะครับบางทางเส้นบางบางตามบางแนวเขาบอกว่าท่านลงเรือแล้วออกจากหน้าวัดพิชัยเพราะมันเป็นเป็นเป็นริมน้ำนะครับบางสายก็บอกว่าเป็นเรื่องของการรวมพลม้าเดินทางไปทีนี้จากช็อตวัดพิชัยเนี่ยท่านออกไป ที่เมืองจันทร์ไปรวบไพร่พลแล้วกลับมาช่วยคนที่ค่ายโพสามต้นอันนี้เรื่องที่ผมไม่รู้พอไปถึงวัดโพพระเจ้าตากที่วัดโพพระเจ้าตากลองเอาภาพมาให้ดูก็ได้นะจะมีสิ่งที่เรามองแล้วมันไม่ปกติก็คือหนึ่งชื่อวัดโพพระเจ้าตากแต่ในวัดสังเกตนะครับพุทธรูปบางมุมด้านหลังของของฉากหลายๆฉากในวัดจะเป็นรูปธงชาติมีสีแดงสีขาวสีน้ำเงินผมเห็นหลายจุดมากจนเอ๊ะในใจแล้วพอเราได้สนทนากับ
เก่าร้าง ค่ายโพสามต้น วัดโพพระเจ้าตาก
พระท่านนะครับที่ท่านดูแลที่นี่ท่านมีเหตุจำเป็นจะต้องมาอยู่ที่นี่มาเพื่อบอกเล่ามาเพื่อสืบสานทำนุบำรุงพระศาสนาและบอกเล่าเรื่องของจิตวิญญาณและการยกย่องสรรเสริญคุณของพระเจ้าตากสินมหาราชที่ท่านพูดแล้วผมอึ้งทึ่งไปเลยก็คือท่านบอกว่าโยมทั้งหมดที่มาเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าพระเจ้าตากสินประกาศอิสรภาพที่ไหนเราฟังเออไม่รู้ครับมองหน้ากันก็ไม่รู้ท่านบอกไม่รู้ใช่ไหมที่นี่ไง
ถ้าไม่มีโพสามต้นท่านจะประกาศอิสรภาพที่ไหนอ่ะมีที่นี่ที่เดียวที่ท่านตีครั้งแรกและประกาศอิสรภาพในเมื่อกูสิ้นกรุงศรีอโยธยาศรีรามเทนครไปแล้วกูจะไม่ยอม เสีย ลูกและไอ้ลูกหลานและแผ่นดินของกูณค่ายโพสามต้นถ้าไม่มีวันนั้นก็ไม่มีเราก็ไม่มีเรา
แต่เราหาจุดกว้างๆเนี่ยในบริเวณค่ายโพธิ์สามต้นมันเป็นเขตแต่โบราณมาเราไม่แน่แน่ใจหรอกว่าจุดตรงไหนตรงไหนตรงไหนแต่มันก็มีเหตุให้คนที่เขามาตั้งรกรากตรงนี้มั่นใจว่าอยู่บริเวณใกล้ๆนี่แหละตรงวัดโพธิ์พระเจ้าตากนี่แหละนะครับประกาศอิสรภาพได้เพราะว่าท่านเนี่ยไปรวบไพร่พลแล้วฤดูน้ำขึ้นกองทัพเรือก็ไหลมาเข้ามาใกล้แล้วก็มา มายึดมาช่วยนะครับเฉลยก็คือกรุงศรีอยุธยาแตกมีคนถูกจับน่าจะเป็นเป็นเรือนเป็นเป็นแสนเป็นล้านเขาก็มาพระองค์ท่านก็คือตีนะครับแย่งยื้อชนะปราบหัวหน้าในตอนนั้นคือสุกี้พนายกองอันนี้คือสิ่งที่พระท่านเล่า
พร้อมกับจับสุกี้พนายกองสำเร็จโทษแล้วก็ประกาศอิสรภาพสมบัติที่ยึดได้ทั้งหมดจะให้ลูกหลานไปทำมาหากินแต่ลูกหลานน่ะไม่เอาพญาตากไปไหนเราขอไปด้วย
พอท่านทำทำการประหารสุกี้พนายกองยึดช่วยคนไทยกลับมาได้ท่านก็ประกาศอิสรภาพคือเราได้คืนแผ่นดินเราได้เฉลยได้ความเป็นอิสระกลับมาท่านพูดแล้วผมรู้สึกกระทบมากๆคือท่านเป็นพระนักเลงพูดตรงๆท่านนักเลงมากแต่ท่านพูดไปแล้วท่านจะร้องไห้ตรงจุดที่ท่านบอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยท่านยอมตกนรกนะครับแต่ท่านพูดว่าไม่ต้องรู้นะว่าอาตมารู้จากไหนประมาณว่าพระองค์ท่านกล่าวขึ้นมาว่าท่านยอมตกนรกเพื่อช่วยลูกหลานเพื่อเอาแผ่นดินคืนแต่เอากรุงศรีไม่ได้แล้วเพราะกรุงศรีแตกแล้วเขาทำลายไปแล้วนะครับท่านจะกลับมาช่วยคนเหล่านี้ให้เป็นอิสระท่านพูดไปท่าน อินเหมือนท่านอยู่ในเหตุการณ์แต่ผมมีความรู้สึกนะท่านอาจจะเป็นอดีตชาติตรงนั้นมาแล้วมาดูแลที่นี่ณปัจจุบันนะครับท่านก็จะมีสะอื้นจะร้องไห้ซาบซึ้งพระคุณของการที่ได้รับอิสรภาพที่ท่านเสียสละยอมที่จะถึงขั้นว่าท่านประกาศว่าท่านยอมตกนรกเพื่อจะฆ่าพม่าให้หมดแล้วเอาแผ่นดินคืนเอาแก้ไขเฉลยให้เป็นอิสระทั้งหมดนะครับตรงนี้ทำให้เรายิ่งประทับจิตประทับใจว่าความเคารพรักวีรกษัตริย์นะครับวีรกรรมครั้งนี้ยิ่งซาบซึ้งแต่ตัวเราเองแปลกใจคือเออทำไมเราไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เลยแต่พอเราสืบถามทีมงานเนาะแล้วคนที่อยู่ในเขตอยุธยาเขาบอกว่าความพยายามที่จะทำให้เรื่องของโพสามต้นค่ายโพสามต้นเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญเนี่ย ให้เป็นที่รู้จักเนี่ยพยายามกันมาหลายปีแม้กระทั่งการจะสร้างศาลที่สง่างามให้ยังไม่สำเร็จเป็นรูปธรรมมีความขัดแย้งมีความติดขัดมีความเหมือนจะคืบหน้าแล้วมันก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างอยู่มาเป็นเวลานานพอสมควรผมก็เลยคิดว่างั้นในฐานะคนที่รักแล้วรู้ข้อมูลรู้เหตุการณ์ซาบซึ้งประทับใจก็ขอใช้โอกาสนี้ถ่ายทอดในวันที่ระลึกถึงพระองค์ท่านด้วยความที่เคารพท่านมันมีอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งคนที่รักท่านอยู่แล้วคิดว่าเคยรู้เคยเห็นข้อมูลนี้แต่บางคนที่ไม่เคยได้ยินผมอยากให้รู้จากเรื่องนี้นะครับคือพระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเอาละผมขอกล่าวขึ้นนะครับตามที่ตัวเองจำได้เนาะอาจจะข้อมูลใน Google จะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะเพราะผมใช้อันนี้ท่องมาเป็นเวลาน่าจะเป็นสิบปีแล้วนะครับ ท่านกล่าวไว้อย่างนี้พระราชปณิธานของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับท่านบอกว่าอันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตากทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสมณะพุทธโคดมให้ยืนยงคงถ้วน ห้าพัน ปีสมณะพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสมเจริญสมถวิปัสสนาพ่อชื่นชมถวายบังคมแด่องค์พระศาสดาจริงๆกลอนอาจจะมียาวไปกว่านี้แต่ตรงนี้จับจิตจับใจผมอาจจะเห็นต่างจากคนอื่นไปนิดนึงคือนอกจากพระองค์ท่านเนี่ยเสียเลือดเสียเนื้อช่วยเหลือกอบกู้ทั้งนักรบทั้งหลายช่วยกันนะครับบรรพชนทั้งหลายช่วยกันให้เรามีประเทศชาติทุกวันนี้มีอีกแง่มุมหนึ่งที่ผมเคารพจนผมทำเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งซึ่งจะมีคนที่มีน้อยมากผมเก็บเอาไว้นะครับยังยังไม่สามารถที่จะ ไปถึงผู้คนได้มากนะด้านหนึ่งจะเป็นพระคลังมหาสมบัติเพราะผมเคารพรักและอยากให้ดวงชะตาหรือเศรษฐกิจประเทศดีก็เลยทำพิธีแล้วก็ทำรูปเคารพของพระคลังมหาสมบัติแต่ด้านหลังกลับเป็นสิ่งที่ทุกคนงงว่าเชื่อมโยงกันได้ไงคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและเป็นรูปลักษณ์ปางที่ผมคิดขึ้นมาเองจากพระราชปณิธานนี่แหละคือพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาคือส่งเสริมทำนุบำรุงพระศาสนาอย่างยิ่งยวดในขณะที่ประเทศลำบากนะครับไม่มีเงินท่านสนับสนุน ด้านนี้ไม่ให้มีให้เป็นดินแดนพุทธภูมิยกประเทศให้เป็นที่ตั้งของศาสนาพุทธอย่างเข้มแข็งแค่เราสร้างวัดวัดหนึ่งครอบครัวบางครอบครัวเขาสร้างวัดขึ้นมาอานิสงส์ส่งถึงชั่วลูกชั่วหลานไปพบไปหลายๆภพชาติก็มากล้นแล้วแต่พระองค์ท่านประกาศชัดเจนว่าต้องการให้ถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาผมจึงทำขึ้นมาเป็นรูปร่างปางสมเด็จพระเจ้าตากสินปางประกาศพระราชปณิธานนะครับก็จะเป็นรูปลักษณ์พระองค์นั่งอยู่บนบัลลังก์มีดาบแล้วก็มือหนึ่งก็จะถือเป็นแผ่นกระดานเหมือนตัวที่เป็นข้อมูลประกาศนะครับด้านหลังเป็นธรรมจักรอยากให้ทุกคนเห็นมุมนี้ว่าท่านเป็นวีรกษัตริย์นักบุญเป็นผู้ที่ทำรุงสนับสนุนพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดมหาศาลอีกมุมหนึ่งที่พระองค์ท่านทำไว้ให้เราสืบทุกวันนี้ชาติแผ่นดินและพระศาสนา ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้นะครับรู้สึกในด้านที่ดีเช่นเดียวกับผมหากมีอันไหนที่เห็นต่างตกบกพร่องก็แนะนำได้น้อมรับไว้ทั้งหมดนะครับด้วยความรักส่วนรวมเราก็สนับสนุน AYOTHAYA MEDIA สนับสนุนทุกกิจกรรมในประเทศไทยที่ทำเพื่อส่วนรวมทำเพื่อ วีรกษัตริย์หรือการทำบุญให้กับบรรพชนในอดีตเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแนวคิดนี้สร้างเป็นรูปธรรมมีการทำบุญมีการทำสิ่งต่างๆช่วยทั้งมนุษย์ในปัจจุบันแล้วก็ทั้งโลกแห่งจิตวิญญาณซึ่งเรื่องเล่าผมอุบไปแล้วกันไปดูรายการลึกลับ Number นะครับ อี พี สาม แล้วไม่รู้ว่า อี พี สี่ อี พี ห้า จะย้อนไปมิติไหนนะครับเอาเป็นว่าสนุกแน่นอนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมแสดงความรักเคารพถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวีรกษัตริย์หนึ่งในดวงใจของเราทุกคนครับยินดีมากๆเลยครับสวัสดีครับ
AYOTHAYA Media International.